ผึ้งแดงดอกแรกของเฮาครับ โอ้ อยู่ในหลืบไม้ไปครับพี่น้อง นี่ในไปครับ ดอกหนึ่งยังอยู่ในครับ ว้า จนเหลียวอยู่บ่เห็นครับ พอดีก้มลงค่อยเห็นครับ โอ้ แต่ดอกงามครับ สามดอกครับพี่น้อง ดอกงามครับ ผึ้งแดงนี่มีแต่ดอกงามครับ นี่หมู่เดียวกันเด้ครับเนี่ย ติดกันเลย ใกล้ๆ กันนะครับ ป๊าด พี่น้อง มึงเห็ดหมู่นี่ครับ <coughs> ปลูกไว้ก็บ่ปานครับ ว้า ปี๊ด โถ มันที่ไหนมันย่างแม่นก็ได้แท้ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ครับ โอ้ อยากพ้อเด้ครับ เบิดมื้อนะครับเนาะ เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง สวัสดีครับผม มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องทิดชัย Chanel นะครับ มาเข้าป่าล่าหาเห็ดที่เก่าแล้วครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่หมานนะครับมื้อน่ะ ฉายเดี่ยวครับมื้อน่ะ มาไอ้เดี่ยว หมู่จักสิมาบ่มาบ่นะครับ โทรหาบอกว่าเมียอยากพักผ่อนซั่นครับ <laughs> จักสิพักบ่พักบ่นะครับ บางคนเคยมาเนาะครับ อยู่บ้านก็บ่มีแนวเฮ็ดนะครับ เปิดน้ำออกจากเขาแล้วก็ลอยน้ำยุบพุ้นละครับ บางหันแล้งหลาย ทีนี้บ่ท่วมมันนะครับ ก็เลยมาหาเห็ดครับ อยู่บ้านก็อยู่เล่นซื่อๆ ก็เลยเข้าป่ามา ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันแล้วครับพี่น้อง เฮาสิได้เห็ดหยังมื้อน่ะ มาทางสายเก่าแล้วครับ ไปครับพี่น้อง เสียเวลาครับ <laughs> ผึ้งแดงครับ อยู่ใกล้กับเห็ดกอบ่หั่นครับ วานมีดอกเดียวครับ เปิดหญ้าออก ขาวแดงพลดพลดอยู่ ขาขาวจนพ้นจนเพี้ยนอยู่ วานมีดอกเท่าดอกเดียว มันใบไม้ปกครับ ขาเลยงามเกลี้ยงครับ ขาเลยขาว ครับ เห็ดกอครับ สงสิหมานเห็ดกออยู่ครับมื้อนี้ ผึ้งแดงครับ เห็ดผึ้งอีหยังนี่ครับ ผึ้งขาลาย ผึ้งแดงครับ เกิดอยู่ใต้ขอนไม้ เก็บเห็ดมื้อนี้ดอกงามครับพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆครับ ผึ้งขาลายกับผึ้งแดงก็เกิดนำกัน เป็นหมู่ครับ ส่วนหลายหม่องละสองละสามครับ โอ้ ละโงกใหญ่ก็ได้ครับพี่น้อง ตูมก็เถือนนะครับ ที่ตูมก็บ่ตูม ที่บานก็บ่บาน เห็ดกอครับ บ่คือบ่แล้งครับ มันก็แตก ละโงกเหลืองครับ อีกสองดอกครับ ดอกในนี่เลยครับ บ่เห็นเมื่อกี้นี่ ดอกงามครับ สมบูรณ์แข็งโป้งครับ จุ่ม เก็บบ่เห็นครับ อยู่ใกล้กันเมื่อกี้นี่ คิดเป็นยางเหยียบ บังป่าหญ้าครับ สะออนแต่ขานะครับ เห็ดอันนี้ งามเลย อู้ แน่นแท้ เป็นดอกใหญ่แล้วครับบัดนี้ บางหันเขาเก็บมามีแต่ดอกน้อยๆ ครับ เป็นเงา เป็นเงาเลยครับ อู้ เงานี่ไหม เวิร์ด ดึงบ่ออก ขาดกระหม่องเลย โอ้ เนียนคักเนียนเนี่ย โอ้ ดอกนี้งามคักครับ สะออนขาเห็ดกว่า ยาวเงี้ย เงาอยู่ครับ กอครับ เรียงกันอีกสองดอก ของเคีย เอ้า ติดกันดีแท้ โอ้ ผึ้งแดงดอกนี่ไหม เบ้อเลย หักอีกซะ หลายคักพี่น้องครับมื้อนี้ผึ้งแดง โอ้ย ดอกเดียวบ่ทันได้ย้ายไปไสเลยนะครับ ละโงกจุ่มแรกของเฮาครับมื้อนี้ งามอยู่ครับ ปนหมู่ผึ้งแดง ขาหลายครับ โอ้ จุ่มนี่ครับ ผึ้งขาหลาย ละโงกครับ ดอกสองของเฮาครับ จุ่มที่สอง บ่ได้ละโงก บ่ค่อยเห็นครับมื้อนี้ พ้อแต่ผึ้งแดง ละโงกอีกครับ ดอกเห็ดครับ โอ้ งามคักครับ สังเกตเบิ่งดอกนี่พี่น้อง ขามันคืออ้วนแท้น่ะ ว่าจนแตกมันครับ เออ ขาวงามคัก เอาละโงกอีกแล้วครับ แดดออกมาเหลี่ยมตาบัดนี้ ละโงกขาวครับ ละโงกขาวไง สิเต็มตาแล้วล่ะครับ ละโงกอีกจุ่มหนึ่งครับ โอ้ ขึ้นบ่เนี่ย หญ้าแข็งแท้ มาแล้วบ่ขึ้นวะ มาเบิ่งผลงานการเก็บเห็ดของเฮาครับพี่น้องมื้อน่ะ นี่ครับ สิเป็นเห็ดกอนะครับ เห็ดกอกำลังออกใหม่กับเห็ดผึ้งแดงครับ ผึ้งแดงชุดใหม่อีก โอ้ ออกคักครับเบิ่งเนี่ย เอาดอนเดียวพอเลยครับ ย่างกลับมาเลย ถือว่าโชคว่าหมานแล้วครับ มื้อนี้ผึ้งแดงล้วนๆ แล้วครับ เบิ่งคลิปที่ผ่านมาแล้วครับ ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่ครับพี่น้อง ก็ว่ามันได้หลายเติบแล้วครับ นี่แหละครับ มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องเท่านี้แหละครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจช่องทิดชัยด้วยครับ ท้ายนี้ก็บ่มีหยังเนาะครับ ก็ขอให้พี่ให้น้อง อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ นะครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ